สวัสดีค่ะ ชาว TikTok ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Tarot Therapy by Tey นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็น Pick a Card นะคะ เราไปดูกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ อันนี้ค่ะ สีเหลืองนะจ๊ะ ใบที่สองนี่ค่ะ สีเขียวนะจ๊ะ แล้วก็ใบที่สามสีฟ้าค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะว่าใครจะชอบใบไหนอย่างไรนะจ๊ะ ตามนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เลือกกันได้แล้วนะจ๊ะ มาดูกันที่ใบแรกนะคะ อันนี้นะ Queen of Wands ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะจ๊ะ คุณจะต้องมีการ take action อะไรบางอย่างนะคะ ดูแลตัวเองเตรียมพร้อมให้ดีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทำเล็บต่อขนตานะคะ ฉีดโบท็อกซ์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพราะอาจจะได้มีการไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ ไปเดทนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปทานข้าวร่วมกันนะคะ อ่า เลิศนะจ๊ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่สองนะคะ Five of Cups นะคะ ค่อนข้างที่จะดราม่านิดนึงนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องคิดมากคิดน้อยใจนะคะ พารานอยไปเองจากความสัมพันธ์นะคะอาจากปัญหาความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่เคยเจอกันมานะคะ อาจจะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ แล้วก็น้อยอกน้อยใจกัน มีการงอนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวงอไว้ด้วยนะคะใบที่สามนะคะ นี่สีฟ้าอันนี้นะคะ Six of Swords นะคะ โอ้ อันนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่สามนะคะ จะมีในเรื่องของการได้ไปเที่ยวเดินทางด้วยกันนะคะ ใครนะคะที่มีเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ หน้าที่การงาน หรือภาวะอารมณ์ความเครียดนะคะ ทะเลาะกันมานะคะ เดี๋ยวจะมีการได้ง้อแล้วก็พากันไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ดีขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะโอเค เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ